คำอธิษฐานสรงน้ำพระพุทธรูป ด้วยอานิสงส์จากการสรงน้ำพระพุทธรูปในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ขอให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใส ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า พรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วย สมบัติมหาศาล ทันใช้ในปัจจุบัน ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอำนาจของพระรัตนตรัย อันไม่มีประมาณ จงทุกประการเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ
กรรมใดๆก็ตาม ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้คู่กรรมคู่เวรทั้งหลาย โปรดจงยกโทษเป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าตลอดกาลนานเทอญ